คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่อยากถามเขานะฮะชื่อภาษาจีนของคุณคืออะไรฮะ The first question, Mr. Mark, what is your Chinese name? เป็นอแฟนของคุณตอบหมดแล้วเนี่ยเออ my Chinese name is ต้วนอีอันต้วนอีอัน你好你好เอาล่ะข้อต่อไปฮะครับ คาาไทยคำแรกที่คุณพูดได้คือคำว่าอะไรฮะ Next question What is your first Thai word that you learn อะไรนะฮะทุกคนลักนะครับได้ได้สามคำา้าแบมแบมมีแค่สองคำแต่คุณบอกว่าแบมแบมภาษาไทยครับ ุณไูดได้เรียนได้ e พ e ยงแต่แบบแบ m Bam านั้นเออเขาบอกเขาเรียนเรียนรู้ทุกอย่างจากแบ m แบ m ต่อไปข้อต่อไปฮะ next question คำสารภาพรักเมื่อคุณเจอคนที่ชอบฮะ oh this is a good one so your feelings confession for your crush <c oughs> three words uh, yeah Is it too difficult to do? So? Confession? Yeah. Yeah, okay. Confession or... like what would I say? What did you say to I you? love you. Okay. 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 love you Okay. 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 to Okay. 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 With my fans. w t ah, my fans. น yeah, yeah. fan ี่ทุกคนเลยตรงนี้กับแฟนๆนะฮะ w i t my f a n ข้อ uh, ต่อไปฮะสถานที่ที่คุณอยากเคาดาวกับคนพิเศษครับ The place, the special place you want to be with at the countdown session with someone special. The place, yeah. สถานที่ place. Bangkok Thailand ไอคอนเสียงโอเคโอเคแถวแถวหน้าพอใจมากค่ะแถวผู้บริหารพอใจมากค่ะะฮะโอเคเมนูที่อยากทานกับคนพิเศษในเทศกาลปีใหม่ก็คือ the New Year's Eve dish that you want to have with someone special ติงโม่ปัน Is okay? watermelon juice right? right? m a n g o ป a n yeah แ a n g มป a น okay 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 ได้ได้ได้ good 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 ได้ okay okay แตงโมปันขนมที่อยากทานกับคนพิเศษในเทศกาลปีใหม่ก็คือ new year eve's dessert that you want to have with someone special mango sticky rice m Ah. มังโก้สติกกี้ไรซ์มังโก้สติกกี้ไรซ์ได้นะได้นะข้าวเหนียวมะม่วงอ่า Is there any other desserts มีของหวานอย่างอื่นไหมฮะที่ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรดีฮะเพื่อนๆข่าวกล้วยเ่าวกล้วยพี่สามคำทรีเวิร์ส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 อะไรดีฮะพี่ข้าวเหนียวทุเรียนไม่ได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนแต่เมื่อกี้ก็ได้แล้วนะ d u ร i a นสติ c ก y Rice ไรซ์สังขยาได้สังขยาได้ฮะมีหลายอย่างเลย I've never tried itHave you tried durianYesYou you like durianI'm okayYou okayYeahDurian sticky riceThat's good stuffOkay I'll try it ข้าวเหนียวทุเรียน You tried r i g h t i l l t r i อ่ a อยากลองนะฮะข้าวเหนียวทุเรียน I've t r i o k a y แต่ที่คุณบอกมาทั้งหมดน่ะก็คือแตงโมปั่นข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเนี่ยตอนนี้แฟนขับเตรียมตัวแล้ว ยิมนาลาทังโมปันและส้มเงาะซี i อร์ไรส์ all your fans h a v e p r e p a r e d g <laughs> are preparing for, for you to taste them we go eat together after อา่เราจะไปกินด้วยกันหลังจากนี้อ่าเราจะไปกินด้วยกันหลังจากนี้นะครับเอาละข้อต่อไปฮาใกล้หมดแล้วนะฮะช้อปปิ้งในไอคอนสยามของขวัญปีใหม่ที่จะซื้อก็คืออะไรฮะ when shopping at Icon Siam the New Year's gift you will buy is เออ Um three words? Three words. Um you, did you take a walk at Icon Siam earlier? Yeah. Yeah. Not not not. Not today, today but, but a couple of days. Ago. Ago. Yeah, we have a lot of fans uh we took uh, short clips of you and posted on social media. Um things I would buy yeah. for New Things you would buy. Um food. Um clothes. Food, clothes accessories Food, and clothes, clothes, s a riesries อาหารเพื่อคราอุปกรณ์ต่างๆซึ่งไอคอนสยามก็มีทุกสิ่งอย่างให้คุณเลือกสรรอยู่แล้วฮะถูกเพราะฉะนั้นมาที่นี่ที่เดียวก็คือครบจบทุกอย่างที่คุณต้องการ We have everything here at ICONSIAM everything from food to clothes accessories even cars อ๋อชอบชอบขึ้ r รถใช่ไห h เจอรถด้วยก็หมาดีครับมีรถด้วย ข้อต่อไปเพลงที่คุณอยากร้องให้คนพิเศษฟังในช่วงปีใหม่คือเพลงอะไรคะ The song that you would like to sing for someone special during New Year ชื่อเพลงก็ได้อะไรก็ได้ครับ Yeah a name of a song เขากำลังนับอยู่ว่าต้องเป็น3ามคำคุณดุยคุณนุยคุณทำหนีงเข้าไปยากนะฮะต้อง3ามคำอ่ะต้อง3ามคำอ่ะ I'm trying t o t h i n k of my own songs เนี่ยเขากำลังจะนึกถึงเพลงของเขาเองอยู่นะครับได้ฮะได้เลย แฟนคุณมองไม่เห็นน่ะ blocking the view of your fans But all my songs are sad อ๋อเขาบอกว่าเพลงของเขาทั้งหมดก็จะก็จะเป็นเพลงที่แบบเศร้าๆอ่ะครับเพราะฉะนั้น New Year มันจะต้องเป็นปีใหม่ต้องเป็นเพลงแบบไม่เศร้าใช่ไหม A three three words I can't think of anything เอขานึกไม่ออกตอนนี้นึกไม่ออกสักเพลงที่ใช้สามคำเพลงอะไรดีฮะทุกคนเพลงอะไรดีฮะสามคำ ่อ nothing does that work that's one word one word miracle ah miracle Korean style miracle dream oh yeah t h e e ways ได้ไหมคุณได้ได้สามคำได้ได้ไหมทุกคนได้โอเค ตอบสองคำเขาก็บอกว่าได้ even if you answer only two words your fans will be alright with it thank you ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ last <laughs> question last question คำพูดที่คุณอยากบอกคนพิเศษในโมเมนต์ที่พลุกำลังยิงเพื่อเฉลิมฉลองอยู่ในปีใหม่นี้พอยิงปุ้งปุ๊บคุณต้องบอกกับคนพิเศษคุณละ the three words you would like to say to someone special during the fireworks at the countdown session when the firework hits the sky

หมายถาว่าผ่านส่งเสียงและตบมือดังๆฮะ That's our 1 e questions for the quiz. Okay.